เหงา
หมาเหงา
หมาเหงาจริงๆฮะจริงๆฮะเพราะว่าเขาอย่างเช่น
จึงหอนเหรออาจารย์ก็เลยครับครับครับ
มันหมาฝรั่งหมาฝรั่งมันเห็นผีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วมันเหงา
<laughs> มันมาแล้ว อ่า อ๋อ
มันไม่ได้มันไม่ได้อันนี้ส่วนหนึ่งเหงาส่วนหนึ่งไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับ
พลังงานก็เลยเหลือ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะมันเหงาคือมันไม่มีใครเล่นกับมันให้มันมาซื้อมันมาแล้วก็ไปดับอย่างเช่นหมา ไซบีเรียนเนี่ยเป็นหมาที่ เขาลากเลื่อน
อืมอืมครับครับครับ
หมาเขาลากเลื่อนตลอดเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เขาชอบในการลากเลื่อนเขาต้องออกกำลังกายเป็นหมาที่ทำงาน working dog
อ๋อ
แต่เอามาอยู่บ้านเหมือนกันหล่อ
เอามาจุ่มปุ๊ก
มาโชว์หล่อหล่ออย่างเดียวหล่อไม่ไหวหมาก็เหงาฮะไม่ได้ออกกำลังกายเลยไม่อะไรเลยใช่ไหมครับต่างบ้านต่างเมือง
อืม อืมคราวนี้ พอตกดึก
ก็เลยต้องส่งเสียงออกมาว่า
อ๋อ
เอา
มันขนลุกอาจารย์
ส่วนแรก เริ่มเริ่มคล้ายๆหมาไปเรื่อยครับเป็นหมอหมาก็จะเริ่มคล้ายหมาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเขาก็หอนเพราะว่าเขาเหงา
อาจารย์ ที่วัดนะอาจารย์มันเหงา
แน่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 
มันเหงาจังเลยนะ
แน่ทำไมมันเหงา
มันเห่าหมูมันหอนหมู
เหงามากมายอ่าแล้วเหงามาพร้อมกับ
แล้วหอนที่
สัมผัสมหัศจรรย์
ครับ
อะไรเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเขาเห็นหรือเปล่าแต่แน่นอนว่าถ้ามีอะไรก็ตามที่ตีระฆังแล้วหมาหอน
อืม
คือความถี่ที่เขาได้ยินเนี่ย มันเป็นความถี่สูง
อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้ยินแต่เขาได้ยินปั๊บเขาก็อาจจะรู้สึกแบบเออมันระคายเคืองบ้างหรือแล้วก็ได้ต้องหอนตอบ
ครับ
ตัวหนึ่งหอนก่อน
อ่าตัวเริ่มก่อน
ตัวหนึ่งหอน แล้วตัวที่สองต่อมาได้ยินก็หอนต่อๆกันมาเป็นการสื่อสารกันว่าต่อยาวๆวู้
อ่า หมูนะเขาเรียกหมูเลย อ
มานะครับมันก็เลยมาแต่บังเอิญมันมาชอบมาตอน
ืม กลางคืน
ดึกๆเนี่ยนั่นนะ
ที่วัด <laughs> สรุปแล้วอาจารย์ธานินยืนยันว่าการหอนของสุนัขนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเรื่องผี
นั่นนะ <laughs> อะไรเงี้ยอันนี้ อันนี้ผมไม่ได้สรุป
มันเป็นยังไง
ผมไม่รู้
อาจารย์อาจารย์พูดมาเรื่องเยอะแยะ
แต่ว่า เขาเขาบอกเป็นความเชื่อมาปลูกโปรแกรมเราเราโดนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กว่าหมาหอนเพราะเห็นผี